คนเดียวกันจริงหรออ๋าวรุ่ยเผิงในบทบาทราชาปีศาจฟ่านเยว่หล่อสุขุมมาก แต่นอกจอขายขำอย่างกับคนละคนโดนตกกันเต็มๆสำหรับอ๋าวรุ่ยเผิงในบทบาทของราชาปีศาจฟ่านเยว่ในซีรีส์เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทรา เจ้าตำหนักฮาวเย่ผู้สุขุมเย็นชา จอมปีศาจหน้านิ่งที่หล่อและมีเสน่ห์จนได้ใจแฟนๆซีรีส์อย่างล้นหลามแต่ใครจะรู้ว่าพอนอกจอถอดบทบาทของฟานเย่ออกแล้ว จะกลับกลายเป็นอ๋าวรุ่ยเผิงหนุ่มแสบซนสายฮาที่ขายขำได้ตลอด บอกเลยว่าดื้อมาก นิ่งเป็นหลับขยับเป็นลิง ฉายานี้ต้องยกให้กับหนุ่มคนนี้เลยจริงๆล่ะค่ะพูดทีเป็นน้ำไหลไฟดับฟังกันแทบไม่ทัน เอเนจีล้นแบบสุดๆ เป็นหนุ่มพลังบวกที่ใครเห็นเป็นต้องเอ็นดู ยิ่งตอนออกลวดลายการเต้นทำเอาแฟนๆ ถึงกับกุมขมับ เน้นเต้นไปก่อนไม่เน้นตรงจังหวะอ๋าวรุ่ยเผิงทำได้ทุกอย่างจริงๆ
나는 solo.
ถึงขนาดที่หลายคนลงความเห็นว่าเจ้าตัวนั้นลบภาพคาแรคเตอร์ในซีรีส์ออกไปจนหมด แต่บอกเลยว่าอย่าให้หนุ่มอ๋าวรุ่ยเผิงนิ่ง เพราะถ้าหยุดพูดเมื่อไหร่ความหล่อจะออร่าพุ่ง ส่งผลให้ใจสั่นกันแบบสุดๆสมกับความหล่อพระเจ้าสร้าง แถมยังเพิ่มเสน่ห์ไปด้วยแบบคูณล้าน ด้วยรอยยิ้มพิฆาตที่แบบว่ายิ้มเมื่อไหร่ก็ทำเอาแฟนๆนั้นใจละลายกันเป็นแถวเลยทีเดียวไม่ใช่แค่นั้น เพราะเขานั้นเป็นหนุ่มนักกีฬาที่เล่นได้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอล แบดมินตัน หรือว่าว่ายน้ำก็ทำได้ดีแบบไร้ที่ติ ยิ่งเพิ่มระดับความเท่ด้วยการเป็น biker สุดหล่อ ก็ยิ่งทำสาวๆหวั่นไหวยกให้เป็นหนุ่มในสเปคคนใหม่กันไปเลยนั่นเองสำหรับอ๋าวรุ่ยเผิงเป็นนักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบเก้า ปี เกิดเมื่อวันที่ หก ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เกิดที่เมืองฉงชิ่งประเทศจีน เริ่มต้นเข้าวงการจากรายการทีวีโชว์ Dream Space และรายการแข่งขันกีฬา Supernova Game ซีซั่นที่ สอง จนต่อมาได้เป็นที่รู้จักจากการเริ่มเข้าสู่การแสดง Beautiful Time with You ในปี สองพันยี่สิบ และมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย ทั้งบทบาทสมทบและบทบาทนักแสดงนำ อย่างผลงานที่ผ่านมาของอ๋าวรุ่ยเผิงที่ถูกพูดถึงอยู่บ่อยๆก็อาทิ The Blood of Youth ดรุณพเนจรท่องยุทธภพ ดังดาราลิขิตรัก และเรื่องผจญยุทธจักรในปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้น ส่วนล่าสุดตอนนี้เขาก็มีซีรีส์เรื่องตำนานรักสวรรค์จันทรา ประกบคู่กับนางเอกสาวแถวหน้าอย่างไปลู่ ออนแอร์มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา ทางแพลตฟอร์ม ไอชีอี ใครที่ไม่อยากพลาดความหล่อของราชาปีศาจฟานเย่ก็ต้องรีบไปชมกันแล้วล่ะค่ะ